สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำเจอร์นี่วิดีโอนี้มาเดินตลาดนัดริมแม่น้ำไทยเมืองนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษกันต่อโดยจะเดินชมตลาดสองข้างทางเลาะริมแม่น้ำไทยเริ่มจากโซนอาหารซึ่งอยู่บริเวณใต้สะพานไทบริดเดินมุ่งไปจนถึงสะพานมิลลิเนียมบริดตเลย มีของขายหลากหลายมากมายอาหารนานาชาติเครื่องดื่มสินค้าแฮนด์เมดสินค้าทั่วไปสินค้ามือสองรวมถึงผักผลไม้และต้นไม้เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดพักชมวิวมาเดินเพลินๆไปด้วยกันนะคะ Can you try and get him Just come to where he gets me. Do you want No, <laughs> no just don't know what to do.

Make like a painting. He takes a photo. Yeah. Or, and then we'll draw on his iPad. Yeah. I'm okay with another photo. Excuse me. Yeah, yeah. It's up to you. you could make something like that with patches and yeah, that is very nice just put a uh, t-shirt inside mm. After I'm going to is Oh, they sign it there, us sign yeah. there. Yeah, we walk back and then... Yeah. I think I'm gonna try it now. Me too. Let's go back in. นายุชัลามวาควัตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดวันอาทิตย์ที่คีไซฟังริมแม่น้ำไทยในนิวคาสเซลิลค่ะเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์มีของขายเยอะและ <laughs> ที่เห็นอยู่คือ,อ,อสะพานมิลลนเนียมบริดจ์ค่ะ ข้ามได้จักรยานปั่นได้อันนี้เป็นบารติกค่ะเป็นอาร์ตแครีค่ะนั่นเป็นเช็กเคชเ็ตค่ะดูฮะดูนี่โจโอเคนะคะตรงโน้นคือเช็กเคเชตค่ะอยู่ค่ะ is my love. Is sitting there, car Do this, ani. <laughs> well done, car If this is it, love. ตอนนี้เดินมาสุดทางของตลาดนัดใกล้สะพานมิลเลียมบริดแล้วค่ะเดี๋ยวจะเดินข้ามสะพานไปชมวิวตลาดจากอีกฝั่งของแม่น้ำเราทุกคนมีบางสิ่งในตัวที่น่าภูมิใจเสมอขอบคุณทุกการรับชมวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะ